สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนเดือน เก้า ปี หกแปด นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับงวดที่แล้วสูตรหลุดนะครับ ไม่เข้าเดี๋ยวมาตามต่อของงวดนี้นะครับ เข้าแต่ตัวเด่นศูนย์นะงวดที่แล้ว สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเชฟหนุ่มนะครับ ในการทำคลิปนะครับ ยังอยู่ในไร่อยู่ครับเชฟหนุ่มคำนวณตัวเลขให้ลาวพัฒนานะครับ โค้งสุดท้าย สำหรับวันนี้นะครับเด่นนะครับผม ลาวพัฒนาวันนี้เด่นที่สองนะครับ สอง เจ็ด แล้วก็เก้านะครับ วิ่งลูดนะครับผม วันนี้วิ่งลูดที่เก้านะครับ จับชุดนะครับ สอง เจ็ด สอง แปด แล้วก็สอง เก้านะครับ ก็จะหมดละ ส่วนเจ็ดก็จะเป็น เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะครับ เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็เก้า แปดนะครับ ชุดเบิ้ลก็จะเป็นสอง สองนะครับ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แล้วก็เก้า เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ สามตัว ก็จะเป็น สอง เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แปด แล้วก็ เก้า เก้า แปด นะครับ ประมาณนี้นะครับ แนวทางของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาโค้งสุดท้ายนะครับ ใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน เชฟหนุ่มเป็นสูตรคิดคำนวณนะครับ ไม่ใช่เลขกำลังวันหรือไม่ใช่เลขตารางอะไรทั้งสิ้นนะครับ วิ่งรูดที่เก้านะครับ วันนี้ตัวเดียวเชฟหนุ่มจัดไปที่เก้านะครับ สอง เก้า นะครับ เจ็ด เก้า นะครับ อย่าลืมกลับนะครับ เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด ชุดเบิ้ลเก้าเก้านะครับวันนี้ สองเจ็ดเก้า กับ เจ็ดเก้าแปดนะครับ ลมแรงอยู่ในไร่ ครับผมประมาณนี้เลยครับแนวทางของวันที่ ยี่สิบสองนะครับ ใครที่ชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะครับไม่ชอบก็ผ่านแต่ถ้าตัวเดียววันนี้เชฟหนุ่มชอบที่เก้าตัวเดียวนะครับตามสูตร ที่ว่าคำนวณนะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ลองเข้าไปแอดไลน์เชฟหนุ่มนะครับเชฟหนุ่มให้ไว้กับ ในคลิปของฮานอยแล้วใครอยากได้ก็ไปแอดไลน์มานะครับเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีนะครับ